สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ และคลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันอยู่ค่ะ ได้ข่าวว่ามีรถ Davenport ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ลองลองตามกันมาเลยนะคะ
ตอนนี้ก็มาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่แขวงรถจักรอุตรดิตถ์นะคะ หรือโรงรถจักรดีเซลอุตรดิตถ์ที่ตั้งอยู่ที่ถนนฤดีเปรมตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ อืม ข้างในมีรถอะไรจอดอยู่คะ เหมือนจะเป็นป้าดาเลย ใช่จริงๆด้วยค่ะ เป็นรถ Davenport หมายเลข ห้าเจ็ดหนึ่ง รถจักร Davenport คันนี้นะคะ เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้า รุ่น หนึ่งพัน แรงม้า มีจำนวน สิบห้า คัน ตั้งแต่หมายเลข ห้าเจ็ดหนึ่ง ถึง ห้าแปดห้า ค่ะ นำเข้ามาใช้งานในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตามสเปคเดิมเนี่ยใช้เครื่องยนต์ Caterpillar สอง เครื่องยนต์ ให้กำลังเครื่องยนต์ละ ห้าร้อย แรงม้า ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ผลิตโดยบริษัท Davenport Locomotive Works ประเทศอเมริกา มีน้ำหนักกดเพลา สิบสามจุดสามสาม ตัน ใช้ความเร็วได้ถึง เก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ และหน้าโรงรถจักรก็มีรถอันต้อมเบอร์ สี่หนึ่งสามสี่ จอดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถจักร Davenport อีกคันหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของโรงรถกันค่ะ และนี่ก็เป็นรถจักร Davenport หมายเลข ห้าสามศูนย์ เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่น ห้าร้อย แรงม้าค่ะ มีจำนวน สามสิบ คันนะคะ ตั้งแต่หมายเลข ห้าหนึ่งหนึ่ง ถึง ห้าสี่ศูนย์ นำเข้ามาใช้งานในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ผลิตโดยบริษัท Davenport Locomotive Works ประเทศอเมริกา สเปคเดิมเนี่ยใช้เครื่องยนต์ Caterpillar จำนวน หนึ่ง เครื่องยนต์ให้กำลัง ห้าร้อย แรงม้าที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีค่ะ มีน้ำหนักกดเพลา สิบสองจุดศูนย์สาม ตัน และทำความเร็วได้ถึง แปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อืม ปัจจุบันเนี่ยยังเหลือใช้งานได้อยู่บางคันนะคะ และอาจจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์คัมมินของรถจักร จี อี เค ด้วย ลักษณะภายนอกเนี่ยอาจจะดูสั้นๆนะคะ เหมือนหัวรถจักรที่มีครึ่งเดียว เวลาใช้งานเนี่ยเขาจะเอาสองหัวมาต่อพหุกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องเข้าวงเวียนกับรถค่ะ ด้านข้างตัวรถเนี่ยมีตาบุรฉัตรด้วยนะคะ ใกล้ๆกันเลยนะคะ ทางด้านใต้จะเห็นโรงงานมีไว้ซ่อมแซมรถสินค้าและรถโดยสารค่ะ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆของช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์ด้วยนะครับ
ถัดมาเลยนะคะ ก็จะเห็นรถบรชหรือรถโบกี้ช่วยอันตรายของแขวงอุตรดิตถ์ค่ะ นี่ก็เป็นรถบรชสามสิบห้าที่ปรับปรุงทาสีใหม่ ด้านข้างเนี่ยก็จะเขียนว่าพนักงานรถจากแขวงอุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเขียนว่ากองทุนเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการพนักงานรถจักรอุตรดิตถ์นะคะ รถบรชชุดนี้นะคะก็จะทาด้วยสีเหลืองตัดกับสีส้มค่ะ และจะคู่กับรถบปกหมายเลขสามสิบสามหรือรถโบกี้ปั้นจันกล คันนี้นะคะที่แอบอยู่ไกลๆนู่น เห็นไหมคะเบอร์สามสิบสามเราไม่ได้เข้าไปถ่ายกันใกล้ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากค่ะ มาทางด้านเหนือกันบ้างนะคะ ก็จะมีซากรถเก่ารอการตัดบัญชีจอดไว้ในย่านช่างกลเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งรถขอสอ รถตอยอ รถตอยอเนี่ยจอดไว้นานแล้ว มีทั้งหญ้าทั้งต้นมะขามเทศเห็นไหมคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ รถพอหอ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ